วันนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนชุดซีลแขนยกนะครับ ยันม่า สี่เก้าสี่ ที น้ำมันรั่วซึมเลยครับ เปลี่ยนหมดยกชุด พร้อมบูทด้วยนะครับ พร้อมบูท ประคอง แกนแขนยก เวลาใส่ แขนยกตัวนี้นะครับ คอยดู mark ด้วยนะครับ มันจะมี mark เป็นจุดๆตรงนี้ ต้องใส่ให้ตรงกันกับเพลา นี่นะครับ นี่เลย เป็น mark ครับ ของยันม่า สี่เก้าสี่ สี่ห้าสาม ตั้งแต่ สี่ห้าสาม ขึ้นมาเลยครับ เหมือนกันหมดทุกตัว มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ไม่ได้ล้าง มองไม่เห็น
ไม่ส่งมานะมึงไหนแก
แกนแขนกลางกับกำปั้นด้านในก็เป็น mark นะครับ ต้องใส่ให้ตรงกัน สังเกตเห็นไหมครับ เป็นจุดตรงนั้น
อืม
ต้องใส่ตรงนะครับ
ไม่เชียร์
ถ้าไม่ตรงเดี๋ยวยกผิด
นางให้เชียร์อะไรจะเขายกส่งแต่ไอ้นี่เชียร์มันทำไมยกไม่สูง
ตำแหน่ง เดี๋ยวทำให้ยกผิดพลาดงัดฝาไฮแตกได้ครับ
เออทำไมยกไม่สูงไอ้เชียร์บอกนั่นเลย เออเรามันเป็นไรเนี่ยมึงยกสูงอ่ะค่ะไอ้ทั้งนั้นพวงมันไม่เก่ง
บูทใหม่นะครับ เปลี่ยนบูทใหม่ด้วย
ของใครนะ
ทางซ้าย
ปูแพ้ของใครอ่ะ เนี่ย อันนี้ของใคร
ตามด้วยโอริงนะครับ ยัดเข้าไปข้างในร่องนี้ ข้างละสอง ซ้ายสอง ขวาสองครับ ตอนยัดระวังอย่าให้โอริงขาดนะครับ ใช้เครื่องมือ ดีๆหน่อยครับ อย่าให้มันมีคม ยัดเข้าเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองข้าง ไปเลยสวยๆเลย อันนี้ก็ยัดเข้าแล้ว ต่อไปก็ตามด้วย ตามด้วยเฟืองพลาสติก สีขาวนี้นะครับ ใส่ข้างละหนึ่งอัน ตามด้วยเฟืองเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะครับ เอาด้านเรียบๆนะครับ เข้าข้างใน เข้าไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จะดันเข้าไปได้เลย พลาสติกมันจะเข้าไปในร่องของบูชนะครับ กันชั้นใน ส่วนโอลิงนี้จะเป็นกันน้ำมันชั้นนอกของบูชรอบตัวเสื้อบูช ส่วนเฟืองพลาสติกเฟืองสีขาวจะไว้กันข้างในนะครับ แบบนี้ ต่อไปตามด้วยตัวนี้ครับ เฟืองเหล็กตัวใหญ่ เฟืองวงแหวนตัวใหญ่ จะใส่อยู่ในลักษณะนี้นะครับ จะค้ำอยู่อย่างนี้ อ่าประมาณนี้นี่ครับ อยู่อย่างนี้เทิร์นกันอยู่ครับ เฟืองเหล็ก เป็นป้องกัน แขนยกเสียดสีกับเสื้อฝาไฮ ตัวนี้ถ้าใส่แล้วแขนยังมีระยะหลวมใส่ข้างละสองหรือหนึ่งได้ครับ ตามความเหมาะสม บางทีเสื้อฝาไฮสึก ก็หลวมได้ครับ น็อต ยึดไม่แน่น ถึงยึดแน่นแล้วก็ยังโยกได้ ใส่แขนยกด้านขวาเข้าไปแล้วนะครับ ที่สังเกตก็คือต้องสังเกต mark นะครับ ให้ตรงกันแบบนี้นะครับ ถ้าผิดตำแหน่งไม่ได้เลยครับ อาจจะทำให้ยกสูงงัดถัง น้ำมัน หรือไม่ก็ ขึ้นต่ำ ทางด้านนี้ทางด้านขวาผมจะขันน็อตยึดเข้ามานะครับ เพื่อให้มันดึงแกน ตามเข้ามาครับกรณีที่มันฝืด ชอบทำวิธีนี้ ส่วนทางด้านซ้ายผมใส่แหวนตัวใหญ่คู่เลยนะครับ ดูแล้วน่าจะหลวม ใส่เอาไว้เลยครับ เพื่อความกระชับ สำหรับรถใครนะครับที่ ผานหลังยกขึ้นไม่สูง หรือว่าใส่โรตารี่แล้วยกขึ้นไม่สูง ลองเช็คลิ่มตัวนี้ดูนะครับ มันจะเสียบอยู่กับตัวนี้เป็นตัวกำหนดการยก เป็นจุด mark เหมือนกันนะครับ มันจะอยู่กับฝาด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้ของลูกค้ายกขึ้นไม่สูง หักไปแล้วครับ ผมเลยทำการเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่ เป็นลิ่มครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ของลูกค้า ใครที่ ใช้ยันมาอยู่นะครับ แล้วเกิด ผานหลังยกขึ้นไม่สูงไม่เหมือนเดิม ลองเช็คจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองปรับน็อตเบอร์สิบสี่ ตรงนี้ครับ ที่จะอยู่อย่างนี้ นี่นะครับ ปรับ ให้มันเข้ามาข้างในครับ ให้มันย่นระยะลงมาอีก มันจะได้ยกขึ้นได้สูงอีกครับ เป็นอีกวิธีปรับ แก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะครับ
ร้อยร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ รู้กี่บาทลืมราคา